สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกันนะคะ รถส่งมอบอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้ปลายทางนะคะอำเภอมหาชัยนะคะ จังหวัดสมุทรสาครเนาะต้องขอบพระคุณไปยัง FC มากๆเลยค่ะ ที่ให้ความเชื่อใจไว้วางใจมาออกรถกับทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานนะคะ ก็เป็นพรรคพวกของพี่เจมเองนะคะ คันนี้เป็น Isuzu Robocop นะคะ เครื่องยนต์ 210 แรงม้านะคะ หรือว่า FRR 210 นั่นเองนะคะ4สูบเทอร์โบเนาะก็เป็นอีกรุ่นนะคะที่ขายดีไม่แพ้ฮีโน่เลยนะคะ ชุดแต่งสวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้าสไตล์ clean นะคะ คลาสสิกสวยแบบลงตัวสุดๆเลยนะคะ ไม่ต้องแบบตกแต่งเยอะหรูหราจนเกินไปนะคะ แต่ว่าสไตล์นี้ต้องบอกเลยโอ้โห ได้ใจวัยรุ่นแบบสุดๆไปเลยนะคะ ด้านบนติดกระเช้านะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ใส่ไฟเนาะแล้วก็ชุดขากระจกเดิมนะคะ ชุบโครเมียมแล้วก็ครอบกระจกหลักนะคะ มีให้ทุกตัว แล้วก็ด้านหน้านะคะ ก็จะมีแก้มเลดช่องลมหน้ากระจังกันชนนะคะ แป๊บ ด้านล่างกันชนนะคะ แล้วก็ปังตอมือจับเปิดกันศาสตร์ครบชุดเลยนะคะ คันนี้ทะเบียนเล่มออกพร้อมเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ซื้อผ่านธกสตัดสด เรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ สีของคันนี้ค่ะ ก็จะเป็นสี เขียวมุกมิ้นนะคะ แต่ว่ามุกตัวมุกเนาะเป็น มุก สีชมพูนะคะถ้าแม่ค้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้าให้ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าหลายคันเนาะบางคันแม่ค้าก็อาจจะให้ข้อมูลว่าจำผิดไปนะคะ นี่เราจะเห็นมุกแบบเหลือบโอ้โหเจอแดดนี่สวยมากๆเลยนะคะ โทนสองสีก็จะได้รับความนิยมนะคะ ความฮอตความฮิตนี่คือแบบโอ้โหที่หนึ่งเลยนะคะ ก็จะคล้ายๆแบบสีเอฟเฟกต์นะคะ ก็คือโทนสองสีนี้แบบเราเน้นสีหลักตัวไหนนะคะ แล้วก็มุกนะคะ เราอยากให้มุกเป็นสีไหนนะคะ สามารถแจ้งอู่ได้เลย นี่สวยมากๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะหลบแสงนะคะ หลบมุมนิดนึงนะคะ แต่สีจริงบอกได้เลยนะคะ อู่ของเราจัดให้สวยงาม แบบหนาทุกคันเลย ไม่พลาดแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับงานสีจากทางอู่ของเรานะคะ ส่วนตัวสเปคกระบะของคันนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ 4 เมตรรวมท้ายค่ะ ลูกค้าก็จะเน้นงาน หินนะคะ เป็นหลักเลยเนาะเราก็จัดให้นะคะตามที่ท่านต้องการ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่สไตล์ของการตกแต่งสเปคกระบะลูกค้าเลือกได้หมดเลย ท่อนะคะก็จะเป็นปลายออกด้านข้างนะคะ แฝด3บังโคลนล้อหลังเป็นเลสค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะเป็น กล่องเครื่องมือนะคะ ไว้เก็บ พวกกุญแจก็จะเป็นเลสเลยนะคะ เหล็กราวกันด้านข้างตัวนี้เป็นเลสนะคะ พร้อมชื่ออู่แบบนี้เลย สวยงามแข็งแกร่งแข็งแกร่งทนทานแน่นหนาน่าใช้สุดๆเลยนะคะ เสริมแหนบให้เรียบร้อยเนาะตัวนี้ก็จะเป็นยางดีสโตนนะคะ เป็นกระทะล้อแม็ก มิเนียมนะคะ นี่สวยมากๆเลย ทั้งหน้าแล้วก็หลังนะคะ ลูกค้าเนาะต้องการแบบไหนแจ้งได้นะคะ ครอบแคปเป็นเลสภายใน VIP ทั้งคันนะคะ อยากได้แบบคันนี้แจ้งทางอู่ได้เลยจัดให้นะคะ ลูกค้าอยากแต่งเต็มสวยๆ สไตล์คลีนสดใสแบบนี้ โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะ ห้ามใจไม่ไหวแน่นอนสวยมากๆนะคะ ส่วนฝาท้ายก็จะเป็นลาย3ช่องแบบนี้ ปกติของอู่เลยนะคะ ก็จะมีกันท้ายระเบิด แล้วก็เหล็กเพลาดันท้ายนะคะ ไฟ2ปลายมีให้เนาะตัวนี้ไฟท้ายแบบติดคัสซีนะคะ ด้านหลัง นี่ชุดไฟของเราก็เป็น LED ทั้งคันเลย ถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นถังเลสเลย ถังมิเนียมแท้เลยนะคะ ของเก่าจากญี่ปุ่นมาจัดให้ตามลูกค้าต้องการ กรองดักน้ำใส่ให้นะคะ นี่มีให้แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่2ลูกเลยเรียบร้อยนะคะ เสาหน้าเสาท้ายติด แผ่นเลส แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เหล็ก ตัว ขอบกระบะเนาะด้านล่างนะคะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นติดแผ่นเลสทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนหลังดัมก็จะเป็นการ์ตูนตามที่ลูกค้า ส่งแบบมา เน้นแบบสไตล์สดใสเป็นเลสทั้งคันเลยนะคะคันนี้หน้าดำก็จะเป็นการ์ตูนเป็นแบบตามที่ลูกค้าส่งมาเลยตามตัวอย่างเลยนะคะ ขอบแคปเนาะบันไดข้างแคปแล้วก็ ตัวต่อลงมานะคะ ก็จะเป็นเลสหมดเลยภายใน VIP ทั้งคัน สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นกระเช้า หรูหรามากๆนะคะ ไม่เยอะแต่ดูแล้วแบบ มีเสน่ห์ในตัวนะคะ เห็นแล้วแบบโอ้โหน่าหลงไหลมากๆเลย เดี๋ยวจะพาชมใกล้ๆนะคะ เป็นงาน VIP ภายในทั้งคัน นี่พวงมาลัยก็หุ้มให้แบบนี้เลยนะคะ หลังคาเบาะ เป็นแบบนี้เลย แผงประตูทุกจุดนะคะ ทุกอย่างเลย ก็คือเป็น VIP มาแบบทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆ ราคาไม่แรงนะคะ อย่างที่ลูกค้าคิดเลย ต้องบอกเลยนะคะโหคันนี้แบบจบสวยงามมากๆนะคะ จบแบบสวยงามมากๆเลย เบอร์โทรอู่นะคะ 086-3297855 อีกหนึ่งเบอร์ 098-162-8084 นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะพิกัดอู่อยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ สนใจ6ล้อดำสวยๆ ไปไว้ใช้งานก็แวะมาได้เลยนะคะ อู่ของเราเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ไม่หยุดนะคะ ไม่ปิดเนาะมาได้ตลอด ความยาวอยู่ที่ 4 เมตรนะคะ รวมท้ายเนาะตัวเสา 90 นะคะ ระแนง 2 ไม้ฝาข้างสูงอยู่ที่ 60 นะคะ สวยมากมายเลยค่ะ ไม่มีลวดลายเป็นสีล้วนแล้วก็ติดเลส ทั้งคันแบบนี้นะคะ นี่ฝั่งนี้เนาะเราเก็บรายละเอียดให้ทุกจุดนะคะ ลงแว็กให้สวยงามแบบนี้เลย ลูกค้ารับรถไปนี่คือแบบพร้อมไปใช้งานได้เลยนะคะ นี่ หัวน็อตแฟนซีเราใส่ให้ นี่ดูงานได้เลย ช่างล้างไว้นะคะ พอดี ฝุ่นจับนิดนึงนะคะ บันไดนี่บันไดลิงก็จะเป็น บันไดเลด เสียงเครื่องนะคะ นิ่มนวลสไตล์อีซูซุนะคะนี่ฟังเสียงได้เลยโอ้โหสุดยอดนะคะ ต้องบอกเลยคันนี้แบบสุดจัดมากๆนะคะ พอดีช่างพักเที่ยงเนาะ แม่ค้าอาจจะไม่ได้ ให้ช่างนะคะ ยกดัมให้ดูนะคะ ก็ขออภัยด้วย แต่ไม่เป็นไรนะคะ ความสวย ไม่ได้แบบ บดบัง ความสวยเลยนะคะ ความสวยนี่คือแบบโอ้โหเต็มพิกัดเลยคันนี้นะคะ สไตล์แบบโอ้โหต้องบอกเลย ได้ทุกแบบเลยนะคะนี่คนรักรถแต่ง มองแล้วก็แบบบอกเลยว่าสวยนะคะ หรือคนที่แบบ ไม่ชอบสไตล์แต่งเยอะนะคะ แบบประมาณนี้นี่แม่ค้ายังชอบเลยนะคะสำหรับหลาย ๆ ท่านที่แบบอยากแต่งรถนะคะ แต่ว่าไม่เน้นแบบเยอะเกินไปนะคะ นี่สไตล์นี้สวยมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีสันของการตกแต่งทุกอย่างนะคะ คือมันลงตัวมากๆเลยนะคะ สวยแบบโอ้โหต้องบอกเลยนะคะ ที่หนึ่งในใจลูกค้าแน่นอน สเปคนี้นะคะ แล้วก็ครอบคลุมในการใช้งานแบบ ได้แบบ เยอะมากๆนะคะ ลูกค้าจะเน้นแบบงานแบกหนักเนาะหรืองานดินงานแบบเบาๆชิวๆทั่วไปได้นะคะ เพราะว่าปกติของเราเนาะดัมจะเป็นกระบอกดัม6ตันนะคะ ส่วนการดูแลหลังการขายเนาะรับประกันเครื่องเกียร์อันเกิดจากการใช้งานนะคะ ก็คือ 3 เดือน ลูกค้ารับรถไปเนาะเครื่องยนต์หรือว่าเกียร์มีปัญหาแจ้งอู่ได้เลย เรายินดีดูแลให้ท่านนะคะ ลูกค้าจะอยู่ไกลแค่ไหนเนาะเราก็ยินดีไปดูแลให้นะคะ เรื่องทะเบียนเล่มชัดเจนทุกคันนะคะ รับประกันยันโอนเลยค่ะ สบายใจแน่นอนนะคะ กินอิ่มนอนหลับนะคะสำหรับอู่ของเราเนาะมีหวอใส่ให้ด้วยนะคะ1ตัว โอ้โห สุดจัดเลยคันนี้ อยากได้แบบคันนี้นะคะ ตกแต่งสไตล์นี้มาได้เลยค่ะ มาสั่งจองได้เลยที่อู่หลานกำนันสุดของเรานะคะ ราคาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงอย่างที่คิดนะคะ คันนี้บอกเลยนะคะ ไม่ถึง 900,000 ถ้วนนะคะ ไม่แพงเลย ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ